โอกาสนี้ <coughs> บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ต่อแต่นี้ไปก็เป็นโอกาสที่บรรดาท่านพุทธบริษัท จะรับฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน สำหรับวันนี้ก็จะขอแนะนำในด้านของ เทวตานุสติกรรมฐาน คำว่าเทวตานุสติกรรมฐานหมายถึงว่าเอาจิตเข้าไปตั้งไว้ในอารมณ์ ที่นึกถึงความดีของเทวดา หรือว่าคุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา เมื่อพูดถึงเทวดาแล้วก็รู้สึกว่าบรรดาท่านทั้งหลาย ที่รับฟัง บางท่านอาจจะฟังมาจากที่อื่นว่าเทวดาไม่มีบ้าง การเชื่อถือเทวดาถือว่าเป็นคนโง่เกินไปบ้าง เพราะว่าเวลานี้มีกระแสเสียงต่างๆปรากฏขึ้น ในทำนองที่ไม่ยอมรับนับถือว่าเทวดามี แต่ความเข้าใจอย่างนั้นเรื่องของท่านผู้นั้นจะเป็นยังไง ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <coughs> ก็จงอย่าไปสนใจ อย่าคิดว่าท่านพวกนั้นคิดถูกหรือว่าคิดผิด เราก็จะมาคิดว่าคำว่าเทวตานุสติกรรมฐาน การแนะนำให้รู้จักเทวธรรม คือธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์ตรัสเอง ไม่มีใครแต่งขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธประวัติคือประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ดี และสาวกประวัติของพระสาวกก็ดีก็ปรากฏว่ามีเรื่องราวที่สัมผัสกับเทวดามามาก ฉะนั้นในเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส ว่าเทวดามีจริง ถ้าเรามีความเคารพในพระองค์เราก็ยอมรับนับถือไว้ก่อน แต่ได้ว่าวิธีการเทียบเรื่องความสงสัย ว่าเทวดามีจริงหรือว่าเทวดาไม่มี ความจริงเรื่องนี้เป็นของไม่แปลก เป็นความรู้ขั้นปฐมในหลักสูตรของพระพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่ใช่เป็นความรู้ด้านขั้นพระอริยเจ้า เป็นแต่เพียงว่าถ้าเราสามารถจะสร้างฌานโลกีให้เกิด อันดับแรกเราจะทรงจิตแค่อุปจารสมาธิ ที่เราเรียกกันว่ายังไม่ขึ้นปฐมปีที่หนึ่งของหลักสูตรพระพุทธศาสนา แล้วก็ใช้อุปจารสมาธิฝึกจิต ให้เข้าถึงด้านทิพยจักขุญาณ เพียงเท่านี้ เรื่องนรกเรื่องเปรตอสุรกายเทวดาพรหมและสัมภเวสี ก็จะปรากฏกับเราเอง ไม่ต้องไปนั่งเดาและก็ไม่ต้องไปคัดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มันเป็นบาป ไอ้คำว่าบาปนี่แปลว่าชั่ว ถ้าจิตของเราคิดผิด จากความดีก็ชื่อว่าจิตคิดชั่ว ปากพูดผิดจากความเป็นจริงก็เรียกว่าปากชั่ว กายทำไม่ดีก็เรียกว่ากายชั่ว แต่ทั้งนี้ขอท่านทั้งหลายจงอย่าไปประณามท่านที่คัดค้านว่าเทวดาไม่มี หรือว่าพรหมไม่มีว่าชั่วนั่นมันเป็นเรื่องของท่าน เรื่องของท่านเราอย่าสนใจ เราจงสนใจแต่กำลังใจของเราเองให้อยู่ในขอบเขตของความดีเท่านั้นเป็นพอ ถ้าเรามีใจดีเสียอย่างเดียวกายของเราก็ดีวาจาของเราก็ดีด้วย วันนี้ก็จะขอพูดเรื่องเทวธรรม หรือว่าเทวตานุสติกรรมฐาน สำหรับกรรมฐานข้อนี้ผมจะขอพูดเพียงสองหน้าของคัดเศษเท่านั้น เพราะว่าเป็นกรรมฐานใหญ่ เป็นกรรมฐานใหญ่แล้วเป็นกรรมฐานก้าวโขเข้าไปสู่ระดับความดีอันดับสูงมาก การที่พระพุทธเจ้าให้ทรงนึกถึงเทวดาเป็นอารมณ์ ในความจริงไม่ได้นึกถึงให้เทวดาชั้นนั้นชั้นนี้โดยเฉพาะ คือให้คิดให้เราทั้งหลายพากันคิดว่าท่านที่เป็นเทวดานั้นท่านทำอะไรจึงเป็นเทวดา พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าผลมาจากเหตุ ถ้าไม่มีเหตุก็ไม่มีผล คำว่าเทวดาเป็นผล ก็ต้องไปนั่งดูว่าเหตุที่จะทำบุคคลให้เป็นเทวดานั้นเขาทำกันยังไง ก็ถ้าเราจะดูในพระสูตรก็จะพบว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงตรัสไว้ว่าเทวธรรมคือธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดานั้นมีอยู่สองข้อคือหนึ่งหิริ ความละอายต่อความชั่ว สองโอตตัปปะความเกรงกลัวผลของความชั่วที่จะให้ผลเป็นทุกข์ อารมณ์จิตสองประการนี้ทำคนให้เป็นเทวดา ถ้าหากว่าท่านผู้นั้นยังเป็นมนุษย์ธรรมดาอยู่ก็ถือว่าร่างกายของท่านเป็นมนุษย์แต่จิตของท่านเป็นจิตเทวดา ถ้าตายจากคนก็เป็นเทวดา คำว่าเทวดาอีกหมวดหนึ่งศัพท์หนึ่งเขาเรียกว่าเทพ เทพะ หรือเทวดานี่แปลว่าผู้ประเสริฐแบ่งเป็นสามชั้นด้วยกัน หนึ่งสมมติเทพ คนที่ทรงจิตมีคุณธรรมอยู่ในด้านของเทวธรรม คือมีหิริความละอายต่อความชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วจะให้ผลเป็นทุกข์ และก็ไม่พยายามคิดชั่วไม่พยายามพูดชั่วไม่พยายามทำชั่ว อย่างนี้ท่านเรียกว่าสมมติเทพ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนก็มีสภาพเหมือนเทวดาสมมติว่าท่านผู้นั้นเป็นเทวดาได้ และอีกประการที่สองท่านเรียกว่าอุปัติเทพนี่มีในหลักสูตรนักธรรมโท อุปัติเทพที่หมายความว่าเกิดขึ้นไปก็เป็นเทวดาเลยเป็นเทวดาหรือพรหมเราก็เรียกคำว่าเทวดา นั่นก็หมายความว่าท่านที่ทรงคุณธรรมสองประการประจำใจ ปฏิบัติจิตใจได้หมดจดปราศจากความชั่วอันดับต้น ที่เรียกกันว่าขั้นกามาวจรสวรรค์ หรือว่าสามารถจะทรงฌานสมาบัติ ทั้งสองประการนี้เวลาตายจากคนก็ไปเป็นเทวดา เทวดาชั้นกามาวจรหรือว่าเทวดาชั้นพรหม สำหรับเทวดาอีกพวกหนึ่งนั่นก็คือวิสุทธิเทพ วิสุทธิเทพที่หมายความว่าเป็นเทวดาด้วยความบริสุทธิ์คือพระอรหันต์ที่เข้าถึงพระนิพพาน เป็นอันว่าคำว่าเทวดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจัดไว้3ระดับ จงจะลืมว่าคำว่าเทวดาแปลว่าประเสริฐ ผู้ใดทรงคุณธรรมของความเป็นเทวดาได้บุคคลนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐถ้าเป็นคน แต่ก็ประเสริฐกันตามลำดับ ประเสริฐเล็กประเสริฐกลางประเสริฐใหญ่ ประเสริฐเล็กก็หมายความว่าทรงคุณธรรมความดีได้คือมีทานเป็นปัจจัย มีศีลเป็นปัจจัยมีภาวนาเป็นปัจจัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาวนาได้ถึงขั้นคณิกะสมาธิหรืออุปจารสมาธิ อย่างนี้ถือว่าเป็นเทวดาเล็ก ถ้ายังมีชีวิตอยู่ นี่ว่าร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเทวดา ถ้าตายจากคนขึ้นไปก็เป็นเทวดาขนาดย่อมเรียกว่าเทวดาขนาดขั้นกามาวจรสวรรค์ คือไปเกิดที่เป็นเทวดา6ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งก็ได้ แต่หากว่าทรงอารมณ์ในทานสมาในทานการบริจาคจิตใจตั้งไว้เป็นปกติ คิดไว้เสมอว่าเราต้องการจะสงเคราะห์บุคคลอื่นให้มีความสุข จิตตั้งใจตั้งอยู่อย่างนี้เป็นอารมณ์ หรือว่าจิตมีการทรงศีลเป็นปกติไม่ยอมให้จิตเคลื่อนจากอารมณ์ของศีล ว่าเจริญหรือว่าเจริญฌานสมาบัติอย่างอื่นจนกระทั่งมีอารมณ์เป็นฌานถึงมีเป็นอารมณ์ คำว่าเป็นอารมณ์หมายความว่าจิตทรงตัวอยู่อย่างนั้น ในเมื่อเวลาจะตายจิตยังมั่นหมายคิดว่ามีความประสงค์ในการให้ทาน จิตยังความรักเหนียวแน่นในศีล จิตยังมีความรักเหนียวแน่นในอารมณ์ฌานอย่างอื่นอย่างนี้ชื่อว่าผู้ตายในระหว่างฌาน ถ้าอย่างนี้เป็นเทวดาขั้นกลางคือเป็นพรหมตายจากคนแล้วก็ไปเป็นพรหม ถ้าจิตสามารถตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร ไม่ยึดถือร่างกายของเราเองว่าเป็นเราเป็นของเรา และก็ไม่สนใจในร่างกายของบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ไม่สนใจในวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดถือว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี วัตถุธาตุก็ดีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของโลกีวิสัย ถ้าไปสนใจกับมันเข้ามันเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ จิตใจเราปลดร่างกายของเราปลดร่างกายของคนอื่นแล้วก็ปลดวัตถุธาตุทั้งหมด ไม่มีเยื่อใยในวัตถุธาตุใดๆแล้วก็ไม่มีความพอใจในการเป็นเทวดาชั้นกามาวจรสวรรค์ ไม่มีความพอใจในการเป็นพรหมเพราะว่าเห็นว่าเป็นปัจจัยที่ยังไม่พ้นจากความทุกข์แน่นอน ใจของเรามีอย่างเดียวคือต้องการพระนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้ชื่อว่าเป็นเทวดาสูงสุด หมดกิจกันในพระพุทธศาสนา ในเมื่อคุยกันมาถึงตอนนี้แล้วก็ต่อไปขอคุยถึงปฏิปทาเสียก่อน ความจริงบุคคลที่เจริญเทวตานุสติกรรมฐาน ถ้าท่านทรงจิตในเขตนี้จริงๆแล้วก็ผมขอโมทนาอย่างยิ่ง ไม่ว่าภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ถือว่าทุกท่านเป็นผู้มีอารมณ์เลิศ ประเสริฐจริงๆผมขอยกย่องบุคคลประเภทนี้ เพราะอะไรเพราะว่าเป็นคนที่มีกำลังใจสูงมาก ทำไมจึงว่าอย่างนั้น ถ้าจะถามว่าเจริญพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติ อุปสมานุสติก็ยกย่องว่าดี ถือว่าท่านเจริญในเขตนี้แล้วอยู่ในเขตของพระโสดาบัน แล้วก็ทำไมมานั่งชมกัน ว่าท่านที่มีจิตใจเข้าถึงเทวตานุสติกรรมฐานเป็นผู้เลิศ เพราะว่าอนุสติทั้งห้าตามที่กล่าวมา เริ่มต้นก็เข้าเขตของพระโสดาบัน แต่ว่าสำหรับเทวตานุสตินี้นั้นพอเริ่มต้นก็เข้านิพพานเลย ถ้าหากว่าท่านสงสัยคิดตามผมไปด้วย คิดตามผมฟังว่าหนึ่งหิริความละอายต่อความชั่ว ขึ้นชื่อว่าความชั่วทุกอย่าง ไม่ว่าชั่วเล็กหรือว่าชั่วใหญ่ชั่วหยาบหรือว่าชั่วละเอียดเราอาย คนความจริงคนถ้าอายกันแล้วเขาไม่สบตากัน นี่ว่าเขาไม่อยากจะพบกันไม่อยากจะเห็นกัน นี่แต่คนอายความชั่วก็ไม่อยากจะเข้าไปใกล้ความชั่ว แม้แต่เงาของความชั่วก็ไม่อยากจะเห็น และโอตตัปปะเกรงกลัวเขามีความกลัวหวาดกลัวในความชั่วผลความชั่วที่จะเพิ่งเกิด เมื่อคนเราทุกคนไม่มีชั่วแล้วมันก็มีแต่ดี การไม่มีชั่วมีแต่ดีอะไรบ้างที่เราเรียกกันว่าชั่ว ถ้าจิตของท่านจับอยู่ในเทวตานุสติกรรมฐานแล้วก็ท่านไม่ได้ไปมองอื่น มองจุดเดียวสังโยชน์10ประการ ที่ผมสรรเสริญเนี่ยผมสรรเสริญตรงนี้ เอาจิตเราไปมองสังโยชน์10ประการจะไปมองอย่างอื่นให้มันเลอะเทอะไปเลย เพราะใจเรามีกำลังสูง มองสังโยชน์10ประการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าสกายทิฏฐิ ความรู้สึกที่มีความเห็นว่าอัตภาพร่างกายหรือเรียกว่าขันธ์ห้า ที่เรียกกันว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้ผมไม่ค่อยอยากจะพูด เพราะว่าทำใจของท่านมันยุ่ง ฟังกันแบบง่ายๆก็คือ เรียกว่า เราเอาร่างกายก็แล้วกันไอ้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่มันก็กาย คำว่ารูปคือสิ่งที่เรามองเห็นได้แก่เนื้อกับหนังเป็นต้น เวทนาได้คนได้ความเสวยอารมณ์ที่มีความรู้สึกเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง สัญญาได้แก่ความจำ จำดีบ้างจำชั่วบ้าง สังขารเรียกว่าอารมณ์ที่ปรุงแต่งใจ ปรุงแต่งในด้านของความดีที่เรียกว่าปุญญาภิสังขาร ปรุงแต่งในด้านของความชั่วเรียกว่าอปุญญาภิสังขาร แล้วก็อารมณ์ที่ทรงเฉยๆเป็นอุเบกขาอารมณ์ อย่างนี้เรียกว่าอเนญชาภิสังขาร อเนญชาภิสังขารนี่คืออารมณ์ความเป็นอรหันต์ แล้วก็วิญญาณได้แก่ความรู้สึก รู้สึกหนาวรู้สึกร้อนรู้สึกหิวรู้สึกกระหายรู้สึกอะไรต่ออะไรทุกอย่าง รู้สึกเปรี้ยวรู้สึกเค็มรู้สึกขมขม อย่างนี้เรียกว่าวิญญาณวิญญาณตัวนี้ไม่ใช่จิต เป็นประสาทจุดหนึ่งที่รับสัมผัสคือรู้สัมผัสทุกอย่างนั่นเอง นี่เป็นอันว่า ขันธ์ห้านี่แบ่งออกเป็นอย่างนี้มันก็อยู่ในตัวเรา ถ้าเราจะพูดกันให้ง่ายๆคือร่างกายนี่มันง่ายกว่า เราก็มานั่งพิจารณาดูว่า ขันธ์ห้าคือร่างกาย ที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อย่างนี้จริงไหม ความรู้สึกของเราเป็นยังไง ความรู้สึกของเรายังเกาะอยู่ในอารมณ์นี้หรือเปล่า ถ้าความรู้สึกของเรายังเกาะว่ามันยังเป็นเราเป็นของเราอยู่ ก็แสดงว่าเรายังอายความชั่วไม่หมด แต่เราก็ไปนั่งกำหนดดู ว่ามันมีความรู้สึกเพียงไหน มีความรู้สึกว่ากายนั่นยังเป็นเราเป็นของเรา แต่ถ้าว่าเรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่ามันจะต้องตาย ในเมื่อรู้สึกว่ามันจะต้องตายจิตก็คิดว่าถ้าเราตายจากความเป็นคน มันยังไม่ถึงที่สุดของชีวิต มันยังจะต้องแต่เกียรติแต่กายต่อไปในวันหน้า แต่หมายความว่า ถ้ากิเลสยังไม่หมดเพียงใดมันยังต้องเกิด ถ้าพลาดจังหวะไปเกาะอารมณ์ชั่วเข้าก็ไปเกิดในอบายภูมิ คือเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นหรือเป็นคนก็หาความสมบูรณ์แบบไม่ได้ ถ้าดีสักหน่อยเกิดเป็นคน ดีขึ้นไปอีกนิดเกิดเป็นเทวดา ดีขึ้นไปอีกหน่อยเกิดเป็นพรหมดีหมดเป็นพระอรหันต์ไปนิพพาน ก็เป็นอันว่าในเมื่อเราจิตใจของเรายังไม่สามารถจะปลดกายได้จริงๆมันยังมีอารมณ์ยึดถืออยู่แต่ถ้าว่ารู้ว่ามันจะต้องตาย เราก็เตรียมตัวเตรียมใจต่อสู้เพื่อรับสถานการณ์ของความตาย เมื่อการตายคราวนี้เราไม่ยอมไปนรก จะยึดมั่นเฉพาะจิตในความเกิดเป็นคนหรือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมให้ได้ เรียกว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติเริ่มต้นที่เราจะไม่ยอมไปอบายภูมิ เพราะอบายภูมิมันเป็นทุกข์ เราก็ทำยังไงต้องเข้าไปศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยปัญญา พิจารณาด้วยปัญญาคิดว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยควรยอมรับนับถือไหม ถ้าใจของเราดีอายชั่วจริงเกรงชั่วจริง จิตใจก็ยอมรับเหตุยับรับผลว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระทศพลนี่ดีแน่ ถ้าเราปฏิบัติตามมันมีสุขสุขทั้งในชาตินี้และสุขทั้งชาติหน้า แล้วก็มองต่อไปคิดว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เราจะยึดอะไรเป็นสำคัญ มันจึงจะไม่ลงอบายภูมิ มองไปในอันดับหยาบเราก็จะทราบว่าศีลห้ามีความสำคัญที่สุด สำหรับเณรก็คือศีล10สำหรับพระก็คือศีล227มันเป็นศีลประจำตัว ในเมื่อมีความมั่นใจว่าศีลนี้สามารถจะให้เราทรงความดีเป็นสุขได้เมื่อตายไปแล้วชาตินี้เมื่อเรามีศีลบริสุทธิ์อารมณ์เราก็เป็นสุข ชาติหน้าเมื่อเราตายไปแล้วศีลก็พาไปใน ส่วนแห่งความสุขที่สุด ก็เป็นอันว่าเราก็ยึดศีลเป็นอารมณ์เกาะไว้ก่อน กันอบายภูมิ มีอารมณ์ตัดสินใจว่าเราจะไม่ยอมเป็นคนหน้าด้านเข้าไปทำลายศีล ถ้าเราทำลายศีลข้อใดข้อหนึ่งนั้นแสดงว่าเราหน้าด้านหรือว่าใจด้านเต็มที เราเป็นคนไม่มียางอาย อย่าลืมนะ ว่าเทวตานุสติเนี่ยเขามีอารมณ์อายมีอารมณ์กลัวอายชั่วกลัวชั่ว ฉะนั้นเมื่ออายชั่วกลัวชั่วก็ต้องมองดูชั่วหยาบเสียก่อนที่เราจะจับมันได้ง่าย นั่นก็คือจับศีลเข้าไว้ ถ้าเราละเมิดศีลแสดงว่าเราชั่วหยาบ เราทรงศีลบริสุทธิ์แสดงว่าเราทรงความดีหยาบ ยังไม่ละเอียดพอ จิตใจยึดศีลเป็นอารมณ์จนจิตตั้งมั่นเรียกว่าทรงฌานในศีลานุสติกรรมฐาน ตามที่กล่าวมาแล้วว่าจะหลับอยู่ก็ดีตื่นอยู่ก็ดีจะทำกิจการงานใดๆก็ดี ภาระใดมันจะยุ่งสักเท่าไรก็ตามที ในขณะนั้นจิตของเราจะไม่ยอมวางศีลเป็นอันขาด การที่จะทำลายศีลด้วยตนเองก็ดี ยุให้ชาวบ้านทำลายศีลก็ดี หรือยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลก็ดีไม่มีสำหรับเรา เพราะเรารู้สึกว่านั่นมันเป็นความชั่วที่เราละอายที่สุด แล้วก็เป็นความชั่วที่เรามีความเกรงกลัวที่สุด นี่เทวตานุสติกรรมฐานเริ่มต้นเขาจับจุดนี้ พอจับจุดนี้ได้แล้วเราเป็นอะไรเราก็เป็นพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี ไม่ยาก ต่อไปจิตเราก็ก้าวต่อไปว่าความเป็นพระโสดากับพระสกิทาคามีนี่ ยังดีไม่พอ ถ้าเราทรงคุณธรรมเพียงเท่านี้แล้วเราก็เป็นคนที่น่าอายที่สุด เพราะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงยกย่องอะไรเป็นสำคัญ ส่วนสำคัญที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องก็คือพระนิพพาน สมเด็จพระพิชิตมารไม่เคยยกย่องอย่างอื่นที่มีความดีเหนือพระนิพพานเลย เราจะต้องทำกำลังใจของเราก้าวเข้าสู่พระนิพพานให้ได้ในชาตินี้ และก็ในเวลารวดเร็วไม่ใช่ช้านัก เพราะเราไม่แน่ใจว่าชีวิตของเรานี่มันจะอยู่ไปได้สักกี่วัน วันนี้เห็นดวงอาทิตย์แต่วันพรุ่งนี้อาจจะไม่เห็นดวงอาทิตย์ก็ได้ วันนี้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าแต่ว่าในตอนบ่ายเราจะไม่เห็นดวงอาทิตย์ก็ได้ เพราะอะไรเพราะเราอาจจะตายก่อน ฉะนั้นจึงรวบรวมกำลังใจ ประพฤติทรงธรรมตามที่องค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัส คือทำจิตให้มีความมั่นคง มีความประสงค์ที่จะตัดสังโยชน์อีกสองรายการก้าวเข้าไปสังโยชน์มัน10เราได้3ถ้าเราทรงเป็น3แล้วก็เป็นคนที่น่าอายที่สุด เพราะว่ายังบูชาความชั่วอยู่ ความชั่วที่เราจะต้องตัดนั้นก็ได้แก่อะไร ได้แก่หนึ่งกามฉันทะ มีความพอใจในรูปสวยคือรูปที่มันไม่มีการทรงตัวในความสวย มีความพอใจในเสียงเพราะมีความพอใจในกลิ่นหอมมีความพอใจในรสอร่อย มีการพอใจในการสัมผัสระหว่างเพศ จิตมั่วสุมในกามารมณ์นี่มันเป็นความเลวทรามที่น่าละอายที่สุด เพราะว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหมด มันไม่มีอะไรจริงๆไม่มีความจริงจังความสวยไม่ได้สวยจริง ร่างกายของคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรก วัตถุธาตุที่เราเห็นว่ามีความสวยงามก็มันก็ไม่มีการทรงตัว มันสกปรกด้วยแล้วก็หาการทรงตัวไม่ได้ สำหรับกิเลสข้อที่สองที่เราจะต้องเหวี่ยงทิ้งมันไปให้ไกลที่สุดที่ไกลๆได้ คือทั้งสองอย่างนี้แหละทั้งกามฉันทะก็ดีปฏิฆะก็ดีปฏิฆะเป็นข้อที่สองหรือว่าข้อที่ห้าของสัญญชน์ การที่มีอารมณ์รับการกระทบแล้วเกิดความไม่พอใจ ไอ้คำว่าไม่พอใจนี่มันเป็นปัจจัยของความเร่าร้อนหรือความทุกข์มันเป็นความเลวที่น่าละอายที่สุด ถ้าจิตใจของเรายังมีสภาพอยู่อย่างนั้นเราก็เลวเต็มที่ เพราะเราคบกับความชั่วเราไม่มีความอายในความชั่ว อารมณ์ของตัวเราถ้ามีความเร่าร้อนในการกระทบกระทั่งอารมณ์จากบุคคลอื่นที่กล่าวมาเป็นเครื่องสัมผัส แล้วก็มีความไม่พอใจอันนี้เป็นความเลวใหญ่ เราจะต้องโยนทิ้งไปให้ได้แต่ว่าท่านทั้งหลาย วันนี้โยนทิ้งยังไงล่ะเวลามันหมดเสียแล้วนี่ เป็นอันว่าขอให้ท่านศึกษาในเทวตานุสติกรรมฐาน ผมอยากให้ท่านทุกองค์สำหรับภิกษุและสามเณร และญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านอยากจะให้ทุกคนทรงเทวตานุสติกรรมฐานนี้เป็นอารมณ์ ไม่ใช่ไปนั่งท่องจำให้จิตมันทรงตัวคิดว่าอะไรมันชั่วเราไม่ยอมทำเราอาย เรียกว่าเราเป็นคนหน้าบางไม่ใช่คนหน้าด้านและเป็นคนใจบางไม่ใช่คนใจด้าน แล้วก็กลัวเป็นคนขี้ขลาดในความชั่วทั้งหมดที่จะปรากฏกับใจอรบรรดาท่านทั้งหลาย วันนี้เวลาหมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อที่นี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น อยู่ในอิริยาบถสี่ใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควร